สวัสดีครับเพื่อนๆครับตัวนี้นะครับเป็นไฟ หลอดบัฟสีเขียวนะครับหรือว่าไฟไดหมึกนะครับลูกค้าส่วนใหญ่ที่ซื้อหลอดนี้ไปจะไว้ใช้ในการไดหมึกนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นแสงสีเขียวขั้วยี่สิบเจ็ดนะครับขนาดสี่สิบวัตต์สว่างถึงสี่ร้อยวัตต์เลยนะตัวนี้เหมาะมากนะครับตัวนี้เนี่ยกันน้ำ ทนแดดทนฝนแน่นอนนะครับใช้ในการไดหมึก อายุการใช้งานของหลอดตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ชั่วโมงเลยนะแล้วก็ความสว่างเนี่ยความเข้มของแสงอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย ลูเมนนะครับเป็นของแบรนด์ แอล เอ็ม นะครับนี่สวยงามนะครับตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆเอาไปใช้ไดหมึกได้เดี๋ยวผมปิดไฟนิดนึงนะครับจะได้เห็นว่าหน้าตาหลอดเป็นยังไงนะตัวนี้เนี่ยไม่ใช่หลอดบัฟแบบธรรมดาที่เป็นขุ่นๆนะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะทำมาให้แสงเขาเนี่ยสว่างมากๆโดยการใช้เป็น ตัวแก้วสีใสตัวนี้ตกไม่แตกกระแทกไม่พังนะเพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลยนะครับทนแดดทนฝนกันน้ำนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นลายแบบรังผึ้งนะเพื่อเพิ่มการกระจายของแสงนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีขั้วอันใหญ่แล้วเพื่อนๆ อยากจะใช้หลอดนี้ก็ใช้ได้นะเพื่อนๆสามารถสั่งซื้อขั้วแปลง อี สี่สิบ เพิ่มตัวนี้เนี่ยแปลงจากขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด นะครับเป็นขั้วแปลง อี สี่สิบ เราก็แค่เพียงแค่หมุนเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เอาไปใส่กับขั้วอันใหญ่ก็ได้แล้วนะครับอ่าแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดที่สั่งซื้อแล้วยังไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยยังไม่มีขั้วเลยนะครับแนะนำเลยนะครับเพื่อนๆสามารถสั่งซื้อขั้วสำเร็จรูปได้ตัวนี้เนี่ยเป็นขั้วสำเร็จรูปแบบกันน้ำนะเป็นขั้วยางกันน้ำหัวทองเหลืองแท้นะครับ มันมีขนาดถ้าเกิดเป็นสายเงี้ยมันจะมีขนาดสามเมตร ห้าเมตรแล้วก็สิบเมตรนะครับสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับอันนี้ขายแยกหมดเลยนะครับหลอดก็หลอดขั้วก็ขั้วนะครับก็ยังมีขั้วอีกขั้วหนีบก็ได้นะครับตัวนี้เนี่ยขั้วหนีบเนี่ยสายมันจะโผล่มาเมตรเดียวนะครับเราก็สามารถเอาไปหนีบหรือเอาไปแขวนก็ได้นะตัวนี้มันจะมีช่องแขวนได้นะครับอ่า สวยงามนะครับแล้วก็ อ่ะถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการมีสายอยู่แล้วก็สามารถซื้อขั้วนี้ไปได้อันนี้เป็นขั้วอลูมิเนียมนะครับข้างในจะเป็นกระเบื้องอันนี้ทนความร้อนได้ดีมากๆนะเป็นทองเหลืองแท้เหมือนกันมีตะขอนะครับแล้วก็มีสายทนความร้อน ตัวนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆมีจานก็สามารถใส่กับจานได้เลยเพียงแค่คลายหัวตรงนี้ออกมานะครับก็ใส่เข้ากับจานได้เลยนะครับร้านของเรานะครับจะส่งสินค้าทุกวันนะครับมีเก็บเงินปลายทางชื่อร้านไฟฟ้าลี้ท่งเม้งเพชรบุรีนะครับเบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า ห้า แปด ศูนย์ ห้านะครับเป็นเบอร์ไลน์เหมือนกันนะเพื่อนๆสามารถสั่งสินค้ามาทางไลน์ได้นะเราจะส่งสินค้าทุกวันนะครับสั่งปุ๊บส่งปั๊บถึงพรุ่งนี้นะครับรวดเร็วทันใจแน่นอนตัวนี้กินไฟเพียงสี่ร้อยวัตต์แต่สว่างสูงถึง ไอ้กินไฟสี่สิบวัตต์กินไฟน้อยนะครับสว่างสูงถึงสี่ร้อยวัตต์สว่างเท่ากับแสงจันทร์เลยนะครับตัวนี้เนี่ยข้อดีของการที่กินไฟน้อยๆเนี่ยก็คือในเรือเนี่ยส่วนใหญ่ก็เขาจะใช้ไฟปั่นกันนะครับต้องใช้น้ำมันเนี่ยถ้าเกิดตัวนี้ประหยัดไฟมากสี่สิบวัตต์เนี่ยทำให้ประหยัดค่าน้ำมันในการปั่นไฟไปได้เยอะเลยนะครับตัวนี้ก็สนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับขอบคุณมากครับ